เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูนะครับจระเข้น้ำจืด นู่นครับ ดูอยู่นู่นนู่นครับ เป็ดสามตัวครับว่ายน้ำ เม่นใหญ่ แผงคอยาว นู่นเลยครับ นี่ก็เป็นเส้นทางระหว่างเดินครับ อากาศร้อนมากเลยครับผม ม้าแคะ สีขาว มีสองตัวครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel คลิปนี้เราได้แวะมาที่สวนสัตว์ ธัญบุรีนะครับ ผมเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็ก ของจังหวัดปทุมธานี นี่อันนี้ก็เป็นพื้นที่รอบๆด้านหน้าครับผม เราจะไปถ่ายเราจะไปเดินเข้าฝั่งนู้นครับ ลอดใต้ซุ้มมินิซูม นี่ครับเราจะเดินเข้าไปฝั่งนี้ครับ เดินไปฝั่งนี้ครับผม เป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กของอำเภอธัญบุรี เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมไปกันครับ คลิปนี้อยู่ที่สวนสัตว์ คลองหกจังหวัดปทุมธานีครับผม เที่ยวสวนสัตว์ กันครับ มาเดินดูธรรมชาติ ชมนก ชมลิง ชมปลากันครับ มีเป็ดด้วยเหรอ นี่ครับ เป็ดสามตัวครับว่ายน้ำ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำ นี่ครับ อันนี้นก นกกระเรียนพันธุ์ไทย นี่ครับ ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ครับผม นี่ก็จะเป็น เตี๋ยวเรือ เอ้า ไม่เห็นมีก๋วยเตี๋ยว นี่ก็จะเป็นทำเป็นจุดพักแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปที่ทางสวนสัตว์เขาจัดแสดง นี่ครับ จัดแสดงไว้ใน ศาลาครับ ส่วนนี้ก็เป็น ผังแม่บท แผนที่ครับ แผนที่สวนสัตว์ พื้นที่ เกษตรกรรมและชุมชนริมคลอง นี่ครับ ที่สวนสัตว์ ก็ เป็นอาคารอาคารเฉลิมพระเกียรติอาคารจอดรถอาคารต้อนรับ จุดจำหน่ายตั๋วที่ จอดรถใต้ดินอาคารโรงอาหารและร้านสะดวกซื้อ อาคารนิทรรศการ หลักและห้องประชุม อาคารจุดพัก นี่ครับอาคารนี้ครับพื้นที่กิจกรรมส่วนกลาง สวนสาธารณะ บ่อหน่วงน้ำแก้มลิง นี่ครับบ่อหน่วงน้ำแก้มลิงเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่คือเขาเรียกบ่อหน่วงน้ำแก้มลิงครับ จุดจอดรถบัสลานรับส่งผู้โดยสารสาธารณะ พื้นที่กิจกรรมริมน้ำ นี่ครับนี่นี่ครับ จะเป็นรูปนี้ นี่ครับ ลีเมอร์ หางแว่น นี่ครับมี ส่วนมากจะเห็นเป็ดนะครับ ลิงเล็ดมีลีเมอร์นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนิทรรศจัดรูปนิทรรศการนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นรูปจำลอง ของสวนสัตว์แห่งนี้ครับ มาเหรอ มา มาเหรอ มา มันเดินวน เดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนะครับ เดินถอยมาดูป้าย นี่ครับ ตรงไปก็จะเป็นเตี๋ยวเรือ ลีเมอร์หางแว่น เม่นใหญ่ แผงคอยาวครับผมเลี้ยวขวา นี่ครับ เม่น นู่นครับ ตัวอยู่นู่น เดินไปใกล้ๆครับผมอันนี้ก็เป็นน้ำให้ไว้ให้สัตว์ ให้ดูมัน อันนี้ก็เป็น ดิงเทนลีเมอร์ ครับผมนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับจะเป็น บ่อแก้มลิง ระวังตกน้ำ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ อืม มีหลายตัวมากเลยครับ นี่ครับ เราจะทำกรงให้อยู่ครับ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำ ไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้นให้รอบ นี่วันนี้เป็นบ่อน้ำแก้มลิงครับ ตามพระราชดำริ ของรเก้าครับ ขออภัยตอนนี้สัตว์ในส่วนจัดแสดงอยู่ระหว่างการ การ อันนี้หยัง อันนี้อะไร เม่นใหญ่ แผงคอยาว นู่นเลยครับ เม่นใหญ่อยู่นู่น อันนี้ก็เป็น ป้ายบอกทิศทางครับ ศาลา ชมทุ่ง ชะนี มือขาว นกกระ ทุ่ง ม้าแคะมะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด จระเข้น้ำจืด เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูนะครับ จระเข้น้ำจืด นู่นครับ ดูอยู่นู่นนู่นครับ จระเข้น้ำจืดครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำ นี่ก็จะเป็น ป้ายบอก ศาลาชมสัตว์ บาลาซิง ศาลาชมบึง ควายไทย นกยูง ฝั่งนู้นครับ นี่ก็เป็นศาลาชมทุ่ง นี่ครับ จัดป้าย อันนี้ก็เป็นม้าแคะครับผม นี่ครับ นู่น ตัวอยู่นู่นครับ ม้าแคะ สีขาว มีสองตัวครับผม นี่ก็เป็นเส้นทางระหว่างเดินครับ อากาศร้อนมากเลยครับผม นี่ก็เป็นเส้นทางที่เรา เดินชมสวนสัตว์ วันนี้นะครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ร้อนมากจริงๆเลยครับ เป็นศาลาชมบึง นี่ ป้าย รูปถ่าย มาถึงที่กรงนกยูงอินเดียครับ นี่ครับ นู่นครับ สองตัวครับ น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ นี่ครับ นกยูงอินเดีย แล้วก็มีนกบ้านครับ นู่น นู่นครับ นกบ้านครับ นู่น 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 นกบ้าน อันนี้เป็นคลังอาหารเป็นป้ายบอกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย ไม่มีสัตว์นะครับ เขียนป้ายขออภัย นี่ครับเป็นทางเดินรอบๆครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็เราจะเดินออก เราจะเดินออกแล้วครับ มินิ สวนสัตว์ ธัญบุรีครับ